สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ รถยนต์คันนี้นะครับ ลงประกาศไปเมื่อวานตอนค่ำๆนะฮะ ภายในไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ มีคุณพี่สุพจน์นะครับ จากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ โอนมัดจำมา สี่หมื่น บาทนะครับ ให้เราบริการจัดส่งให้นะครับ ขณะนี้รถกำลังออกเดินทางนะฮะ นะครับ เราใช้บริการของไหมไทยโลจิสติกนะฮะ รับส่งรถยนต์ ทั่วประเทศนะฮะ นะครับ การออกเดินทางครับผม ขอบคุณผู้พี่สุพจน์มากๆเลยนะครับ รอรับได้เลยนะครับ จัดส่งถึงปลายทางอย่างแน่นอนครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีทุกท่านครับ ติดตามมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ติดต่อมาที่หมายเลขนี้นะฮะ หรือว่าจะค้นหาด้วย ไอ ดี ไลน์ ก็หมายเลขนี้นะครับ หรือจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะครับ พิมพ์ตามนี้ค้นหาได้เลยครับ udonusedcar ครับผม